เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องมาพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งสี่ก็ได้เวลาจอดหลังวัดนะครับบ่แม่นหน้าวัดบ่แม่น งงงงอยู่ดีทำไมมันเงียบ <laughs> งงเพราะผมก็งงเหมือนกันว่าผมจะพูดอะไรของผมนะฮะ <laughs> ไอ้สัตว์อ่ะต่อเลย ต่อเลยต่อเลย วันนี้ก็เสือเนาะ100 บาทนะครับก็คลิปนี้ก็อัดต่อจากคลิปก่อนเลยนะถ้าใครยังไม่ดูคลิปก่อนก็ลองไปดูได้นะครับดวงมาจริงจัดเลยอ่ะ โอ้แต่วันนี้ก็ คือต้องเรียกว่าวันนี้ไม่ได้เพราะวันเดิมต้องเรียกว่าต้องพูดว่าคลิปนี้นะ คลิปนี้ก็ไม่รู้จะยังไงนะครับเพราะว่าเสือช่วงนี้ก็เหมือนจะมาอยู่นะ แต่เรื่องนี้ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วมันมาตันตาเห็นเลยอะดิ มันเข้ากันแบบต่อหน้าต่อตาซึ่งหน้าเลยอะ300ไป2 บาท บวกมาแล้ว200แบบโคตรไวครับทุกคนโคตรโหด ทำไมมันคูณ10ง่ายได้ขนาดนั้นเมื่อกี้งงมาก แล้วโอ้โหค่อยๆมาตรงนี้ครับ20 บาทได้เรื่องอยู่นะ มันอาจจะมาก็ได้นะผมก็ไม่แน่ใจว่ะ แต่ว่าทรงเมื่อกี้คือดีมากทุกคน คือแบบใครหวังก็คือ ผมมาหวังผมนึกรู้สึกว่า เหมือนจะสมหวังว่าวันนี้แต่ยังพูดไม่ได้ครับเกมเพิ่งเริ่มนะ จะตัดสินกันแค่ต้นเกมนะ ไม่ว่าจะเล่นอะไรก็ตามเกมไหนก็ตามนะครับ มันจะมีจุดเริ่มต้นแล้วมันจะต้องมีจุดจบของมันเสมอนะฮะ วันนี้ผมอาจจะไปจบที่หลายบาทหรือเปล่าไม่รู้ต้องรอดูคูณ10ดอกนี้ว่าจะเข้าไหมนะครับทุกคนถ้าเข้ามาก็คือ โอเคเลยแหละ โอ้ย มาไหมนะ โอ้ยไม่มานะสิเรื่องของเรื่อง19 บาทไปค่ะ ผมเพิ่ม bet เป็น bet 5 บาทกระตุ้นมันเผื่อจะเกิดอะไรดีๆขึ้นมานะโอ้แล้วส้มเข้ามาโอ้ขอบคุณครับหวานเจี๊ยบ มีอีกไหมมีอีกไหมดูหน่อย โอเค2แถวปัดบนล่างโอเคเรียบร้อยน้ำเงินเขียว แล้วตรงนี้ยังมีอีกหรือเปล่าครับ300ครั้งมาสักพักแล้วนะ300แบบนิ่งๆมาแป๊บหนึ่งแล้วนะเนี่ย โอเค ไม่ได้ อะไรเลยไม่มีอะไรให้เห็นมีแต่ส้มมาหลายรอบมากแล้วครับ รอบละ3 บาท4 บาทโอ้ยเล่นให้ใครเล่นเนาะเล่นให้ใครเอาตังค์ให้ใครใช้เนาะ3 บาทเนี่ยโอ้ยใช้กันไม่ไหวไม่ไหวแล้วใช้ไงให้หมดวะเนี่ยเครียดจังโอ้โห3 บาทเข้าอีกแล้ว โอ้ยแสบคอนะส้มมาจนแสบคอนะพี่จ๋า แล้วยังมีอีกไหม ไม่เอาส้มแล้ว ไม่ไหวเลยครับ เวยนิ่งมากเอา แล้วคือแรกๆก็คือหลอกกันแค่นั้นเหรอ คูณ10มาประเดิมโจหัวมาผมว่าดีใจโอ้โหแล้วก็คือไม่มาแล้วไม่มีให้เห็นแล้วมีแต่ส้มโผล่มาอีกแล้ว6 บาทไปรอบนี้โอ้โห คือละลายแตกลายเดิมๆนะเนี่ยโอ้ย คุณต้องเพิ่ม bet สู้นิดหน่อยส้มอีกแล้วทุกคนโอ้ bet 10 บาทไป เพิ่มแบบเท่าตัวนะฮะ รู้ดิเอา โอ้เพิ่ม bet ก็ไม่ช่วยกลายเป็นส้ม6 บาทจ้า โอ้ โอ้โห โอ้ยลายนี้อีกแล้วเห็นมันจนคุ้นตา ชินตาชินหูแต่ว่ารอบนี้50 บาทนะเพิ่ม bet ก็แรงขึ้นนะครับตามเรื่องเนาะโอ้16 บาท เฮ้ยคือจ่อยเลยจ่อยจัดเลยรอบนี้ครับ bet 10 บาทก็ช่วยคุณไม่ได้ครับ คุณเพิ่ม bet ไปก็เท่านั้น โอ้แล้วดูความเจ็บปวดนี้ ความเจ็บปวดนี้เป็นของจริงใครว่าผมเล่นๆผมเจ็บจริงโอ้เจ็บจริงโอเคมาละ70โอ้ฟื้น โอ้ ค้างตึงฮะ20 บาทครับค้างคามากครับโหลายเดิมแต่เปลี่ยนฝั่งครับทุกคน โอเค แล้วส้มมาจะเยอะเชียวเห็นแล้วเสียวจัด คือส้มจะมาได้แต่ส้มคูณ10ได้ไหมล่ะถ้าส้มคูณ10ก็คือมีหวังอยู่นะ แต่นี่หมุนจะหมดแล้วนะตังกูเนี่ย โอเครอบนี้คือถ้าได้ก็คือได้ครับไม่ได้ก็คือปล่อยวางนะทุกคนนะ ต้องคูณ10เท่านั้นนึงผมถึงจะมีแรงนะว้า30 บาทโอ้ย คูณ10ดอกแรกมันหลอกกันชัดๆมันมาต้มผมชัดๆมีอีกไหม โหยสามเขียวนี่มึงขยันออกจัดเลยวะแต่ก็ยังดีนะได้เยอะอยู่นะฮะสีเขียวเนี่ย ตัวหยกมันอะ โอ้ประทัดเข้ารัวๆต่อเนื่องฮะ พอส้มไปประทัดก็สวมปุ๊บไอสัตว์มึงไม่ต่างกันเลยอ่ะแล้วพอพูดถึงส้มมึงก็กลับมาทันทีทันควัน โหขอหน่อยเถอะพ่อโอ้ยพ่อคุณ คุณจะเอาผมไปหมดเลยเหรอ ผมมีอยู่นิดนึงก็จะเอาผมเนาะอ้าวแล้วขอโอ้แล้วส้มไอสัตว์ มึงชอบเนาะส้มอ่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะแล้วเป็นเสือเขากินส้มกันด้วยเหรอวายก็ได้อ้าวโอ้แล้วไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยสักบาทโอ้ชีต จะโดดก็ไม่โดดแล้วส้มก็เข้าอีกแล้วโอ้ย นี่ผมพูดส้มไปแล้วกี่ครั้งทุกคน ใครตอบถูกนะครับรับเงินเครดิตฟรีไปเลยครับ800,000 บาทหลอกหยอก ถ้าใครมีเครดิตฟรี800,000 บาทก็บอกผมด้วยนะครับ โอ้ไหน ตังจะหมดแล้วเนี่ย โอ้อ่ะ bet 10ไปเลยสู้ตายโอ้ไม่สู้แล้ว bet 1 บาทไป ต้องยอมเขาแล้ว ต้องยอมเขาจริงครับทุกคนมันคือไม่ได้จริงๆว่ะ คูณ10นี่ดอกแรกคือหลอกกันอะ หลอกให้มีหวังอะตัวนี้ไม่ได้เข้าหรอก น่ะดูมันทำดูมันทำ ดูมันทำดูมันทำแปะแห่อะไรแห่ โอ้ยเสียงแหบเลยกู โอ้โหไม่ไหวแล้วจอร์จไม่ไหวแล้วจอร์จแบบจืดแล้วจอร์จตอนนี้จอร์จคือจืดสนิทครับ โอ้ my god บัด กล้าทำกันมากเลยอะ ทำกันได้ลงคอนะโอ้ เกินไปหลายทีแล้วอะ เนี่ยทีนี้ก็เกินไปเยอะเลย คือทีนี้รอบนี้คือเกินไปเยอะมากเกินไปหนักมากครับไม่ได้เลยครับตังค์หมดแน่นอนทรงนี้ไม่รอดจ้ะ ทรงนี้ไม่รอดเราก็หวังเอา bet 10มาช่วย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอุ้ยเราวายเข้าแบบนี้ <gasps> กี่บาท110 บาทต่อชีวิตกันไปต่อชีวิตผมกลับมาครับแต่อย่างจอร์จจะไม่ยอมในเมื่อมันให้ผมอย่างน้อยได้ทุนคืนใช่ปะ มันให้โอกาสเรารอบที่2ไป bet 10หลังจากนี้รัวๆเท่านั้น เอาให้หมด เอาให้หมด หมดคือหมดครับ ได้บ้างเสียบ้างเป็นเรื่องปกติครับเล่นไปก็จะเข้าใจเองนะวันหนึ่งนะ ว่าไอสัตว์กูไม่เห็นจะเคยได้เลยกูเสียอย่างเดียว <laughs> โอเค50 บาทที่คุ้นเคย ขอแบบเมื่อกี้ก็ได้แบบเมื่อกี้ แน่นๆแบบเมื่อกี้ โอ้ย โอ้โหอาหาอือหือเอ้ย อิ หมดดากครับพี่อะหมดดากเลยพี่จ๋า ไม่เหลือแดกเลยครับหมดเกลี้ยงครับตังคือไม่เหลือคือเกลี้ยงมากเหมือนอันนี้เหมือนไม่ได้เติมมาเล่นเลยนะเนี่ยอันนี้คือแบบเหมือนเติมแล้วปล่อย <laughs> เหมือนเติมแล้วผ่านไปเฉยๆเฮ้ยอะไรเขาน่า สงสัยเมื่อวานมันให้เราเยอะเมื่อวานได้มาเป็นหมื่นทุกคนวันนี้คือข่อยแดกวันนี้คือไม่ได้เฮียอะไรเลยครับเอาเป็นว่าสงสัยจะโดนเจ้าเอาคืนนะครับแต่เจ้าเอาผมไปไม่เยอะ100 เดียวซึ่งโอเค fair play บ่ fair play บอย เราได้เราเสียอันนี้เรื่องปกติต้องเข้าใจและรับไม่ได้นะครับไม่มีนะครับที่เล่นที่ไหนได้อย่างเดียวนะมั่วไอ้เหี้ยไปหาเชื่อใครเขานะก็ได้บ้างเสียบ้างเนาะเอาเป็นว่าวันนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะถ้าใครอยากลองก็ตามอกตามใจอยากยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ที่อยากจะฝากทุกคนไว้คือฝากกดไลค์ subscribe นี่จะเป็นกำลังใจให้กันอย่างมากนะครับกับช่องจอร์ดนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปอยากเห็นเกมอะไรอยากได้ทุนเท่าไหร่ลองเม้นบอกกันแล้วเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะครับขอบคุณทุกคนมากแล้วนี้ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้บ๊าย